สวัสดีครับ วันนี้ก็ เอามาให้ดูหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลาน อันนี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ค่อนข้างจะมีกระแสโลหะ ที่เกิดขึ้นกับองค์พระค่อนข้างจะสวยงามนะครับ <coughs> ก็สามารถบ่งบอกอายุของพระนะครับ พระหลวงพ่อเงินนี่ก็ ทำมาเยอะเหมือนกันนะครับ เปรียบดูแล้วก็ พอๆกับพระสมเด็จนะครับการสร้างหรือหลวงปู่ทิม มากมายนะครับ เพราะพระสมัยโบราณเนี่ยเขาทำเพื่อแจกจ่ายให้ประชาชน ได้ไปไว้บูชาเพื่อป้องกันภยันตรายต่างๆจากสิ่งที่ชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็หลักคือเอาไว้สืบทอดศาสนา จะ ได้ไม่ล่มสลายนะครับให้คนไทยเราได้นับถือพุทธศาสนากันอยู่นะครับ จะสร้างเพื่อบรรจุกุต่างๆหรือแจกจ่ายให้ประชาชนได้ใช้นะครับ ในพิธี งานบุญต่างๆที่วัดได้จัดสร้างสมัยโบราณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยมเป็นหล่อแบบโบราณนะครับ ถ้าหล่อแบบโบราณเนี่ยให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ จะเห็นร่องรอยการประกบบล็อกแม่พิมพ์นะครับ <coughs> เห็นไหมครับเนี่ยการร่องรอยการประกบบล็อกแม่พิมพ์นะครับใช้หุ่นเทียนนะครับ นี่นะครับ แล้วให้เราสังเกตนะครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยส่วนมากเศียรของท่านจะเหมือนกับบาตร พระนี่แหละครับ น่าจะ มีการแกะลักษณะนั้นนะครับ แล้วบล็อกของหลวงพ่อเงินก็มีหลายบล็อกนะครับ หลายแม่พิมพ์นะครับ เหมือนกับพระสมเด็จ นะครับ ก็ค่อนข้างมีหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์ที่ทำมานะครับ เนื้อก็จะทำมาจากเนื้อทองเหลืองนะครับ ผสมพวก เงินนาคทองแดงนะครับแล้วก็โลหะต่างๆนะครับ เป็นส่วนผสม สังเกตดูได้ว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยการเกิดกระแสโลหะ ที่เนื้อผ้าเนี่ยจะหลากหลายนะครับมีหลายสี นะครับ แต่หลักคือจะออกสี คล้ายๆกับสีแดงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับนี่จะเป็น เบ้าประกบจะเห็นร่องรอยการประกบแม่พิมพ์นะครับเนี่ยฮะ นี่นะครับวิ่งมาถึงข้างล่างเป็นการหล่อโบราณนะครับ ตัดช่อนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นร่องรอยของขี้เบ้านะครับ พวกคราบขี้เบ้าที่อยู่ในหุ่นเทียนนะครับ นี่นะครับนะฮะเป็นพวกคราบขี้เบ้านะครับแล้วหลุมต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะได้ขยายเนื้อให้ดูนะครับ เนื้อหา ที่อยู่ในองค์พระนะครับ การหล่อสมัยโบราณเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราต้องดู บางครั้งอาจจะ คมชัดบางองค์ก็ไม่คมชัดแล้วแต่นะครับเพราะว่าการหล่อขี้เบ้าหุ่นเทียนเนี่ยบางครั้งมัน เอามาตรฐานเหมือนพระปั๊มไม่ได้นะครับก็ต้องดูหลากหลายของเนื้อหาของพระด้วยนะครับ กระแสโลหะต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีเม็ดเดือดเห็นไหมครับเนี่ยเกิด จากเนื้อในพระนะครับ เวลาหล่อหุ่นขี้เบ้าหุ่นเทียนอาจจะมีส่วนเกินต่างๆนะครับเนี่ยฮะ ก็จะมีเนื้อเกิน ที่เขาเรียกว่าเม็ดเดือดนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขยายเนื้อให้ดูนิดนึงนะครับจะได้ดูเนื้อหาของพระได้ชัดนะครับ เดี๋ยวติดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะเห็นกระแสโลหะได้ชัดเจนมากเลยนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูอีกนิดนึงนะครับจะได้ชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ หลุมบ่อต่างๆครับเนี่ยเกิดจาก การหลุดของพวกขี้เบ้าที่อยู่ในหุ่นเทียนนะครับ นี่นะครับ เนื้อก็จะออกเหลืองนะครับ เหลืองอมเขียวนะครับหลวงพ่อเงินนะฮะเนื้อทองเหลืองนะครับ อันนี้ก็ตรงเศียรขององค์พระเห็นไหมครับจะมี การหลุด นะครับของ ขี้เบ้าหุ่นเทียนนะครับตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ เดี๋ยวค่อยๆให้ดูนะครับ อันนี้ตรงเศียรขององค์พระก็จะมี เนื้อแดงๆเกิดจากกระแสโลหะนะครับ นี่นะครับ ตรงเส้นวิ่งตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าการประกบ หล่อหุ่นเทียนตั้งแต่แรกเห็นไหมครับตรงร่องนะฮะวิ่งมาถึงใบหูนะครับ อันนี้คือการประกบ หุ่นเทียนนะครับ ถ้าเป็นหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับร่องรอย รูต่างๆก็มีนะครับเกิดจากกระแสโลหะ เห็นไหมครับสนิมของหลวงพ่อเงินฮะจะออก ลักษณะนี้นะครับ แดงๆนะครับแดงเรื่อยๆแล้วก็กระแสของโลหะจะออกสีเขียวนิดๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่กระแสโลหะ เห็นไหมครับอันนี้ก็บ่งบอกอายุการเวลา มีทั้งสนิมเขียวนะครับนี่ฮะจับแน่นนะครับ ค่อยๆไล่ให้ดูนะครับ ความงดงามของพระที่ผ่านเวลานาน ตรงนี้ก็จะมีเม็ดเห็นไหมครับเนี่ยดำๆนี่ก็คือ เม็ด ดำนี่ก็คือเกิดจากขี้เบ้านะครับขี้เบ้าหุ่นเทียนนะครับเนี่ยดำๆตรงนี้นะครับแล้วข้างบนนี่อีกเม็ดหนึ่งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ ให้ท่านสังเกตสนิม ของหลวงพ่อเงินเนี่ยฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนานๆนะครับเห็นไหมครับ นี่คือสนิมโลหะครับ เขียวๆนี่ก็เกิดจากธรรมชาติของพระที่ผ่านการใช้นะครับ จะมีสนิมเขียวด้วยนะครับ ก็เกิดจากสนิมโลหะต่างๆนั่นแหละครับ <coughs> เนื้อก็จะออกเขียวนะครับทองเหลืองเขียวนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ให้ดูนะครับ เม็ดเล็กๆครับเม็ดขี้เบ้านะครับตามซอกตามมุมท่านสังเกตดูฮะ นะครับพระหล่อโบราณนะครับจะฝังอยู่ในเนื้อเป็นเม็ดเล็กๆดำๆนะครับ บางที่ก็มีใหญ่บางที่ก็มีเล็กแล้วแต่จะเกิดนะครับ เขาเรียกว่าขี้เบ้า ที่อยู่ในองค์พระตอนที่ หล่อพระนะครับ เนี่ยกระแสโลหะนี่จะเกิดทั่วทั้งองค์เลยนะครับเนี่ย พระผ่านเวลานานนะครับเนี่ย นะครับสังเกตดูได้นะครับ นี่จมูกของท่านก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ จมูกของหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะ ท่านจะยิ้มสวยงามนะครับ เนี่ยจมูกจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ นี่กระแสโลหะครับเกิดขั้วทั้งองค์นะครับนี่คือกระแสโลหะ หลวงพ่อเงิน ถ้าเป็นเนื้อของพระแท้นะครับกระแสโลหะจะออกสีนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งฮะเป็นการหล่อแบบเบ้าประกบเดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูจากข้างบนลงนะครับ เห็นไหมครับจะเห็นร่องรอยการประกบ อันนี้ก็จะเห็น คราบขี้เบ้านะฮะเป็นเม็ดดำๆนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เม็ดดำๆเนี่ยที่จับ ฝังอยู่ในเนื้อนะฮะ อันนี้คือขี้เบ้านะครับขี้เบ้า จากขี้เบ้าดินไทยที่ เอามาทำเป็นหุ่นเทียนนะครับ นะฮะ แล้วหลุมต่างๆนี่ก็ได้หลุดออกไปนะครับเนี่ยหลุมใหญ่ๆก็มีเห็นไหมครับเนี่ย หลุมเล็กหลุมใหญ่มีแต่ต้องยังเหลืออยู่นะครับดำๆนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับเม็ดดำๆเดี๋ยวให้ดูชัดๆนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับเม็ดดำๆฝังอยู่ในเนื้อยังเหลืออยู่ บางส่วนก็ได้หลุดออกฮะจะเป็นรูเป็นหลุมเห็นไหมครับ เป็นรูเป็นหลุมนะครับเนี่ย บางส่วนได้หลุดออกไปนะครับ หลุมใหญ่เลยนะครับเกิดจากกระแสโลหะ เห็นไหมครับเนี่ยฮะการประกบ ให้ท่านดูกระแสโลหะของเนื้อพระฮะสนิมแดงเห็นไหมครับ นี่คือสนิมของหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อก็จะออกทองเหลืองเขียวเห็นไหมครับ นะฮะส่วนที่สนิมแดงไม่ได้จับก็ออกเหลืองเขียวๆเห็นไหมครับ แล้วรอยปริตรงนั้นก็คือการประกบหุ่นเทียนเห็นไหมครับเป็นเส้นวิ่งไปถึงข้างล่างเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นั่นแหละครับนี่ฮะ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนานๆนะครับกระแสโลหะ นะครับของหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ฮะห้อยไว้นานแล้วฮะ คือตอนแรกเอามาใช้อยู่ สักพักก็ปล่อยทิ้งไว้ ก็จะมีสนิมจับ นะฮะสนิมเขียวสนิมฟ้าสนิมแดงนะครับสนิมโลหะ ที่ได้ทำการผสมมานะครับ คือคนสมัยโบราณเนี่ยเวลาเขาจะหล่อเนี่ย พระนะครับมีความศรัทธา ยายอาจจะเอาเข็มขัดนาคลงไปด้วย เข็มขัดเงินผสมลงไปด้วยแล้วแต่ศรัทธาบางคนก็ ทองก็ถอดทองใส่ไปช่วยกันนะครับ สร้างพระที่วัดนะครับ ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับเพราะว่าสมัยก่อนทองพวกทองพวกนาคก็ราคาไม่แพงนะครับ ทองบาทนี่ไม่กี่ร้อยนะครับ สมัยนี้แพงมากครับหลายหมื่น คงไม่มีใครจะถอดเอาไป ให้หลวงพ่อทำนะครับ ก็มีน้อยยกเว้นคนที่มีเงินทองจริงๆนะครับสามารถ ช่วยบริจาคทางวัดได้นะครับแต่สมัยโบราณนี่ศรัทธาครับเพราะว่า คนมีเงินมีทองก็ถอดกันนะครับ นี่ฮะอยากให้ดูกระแสโลหะนะครับ มีทั่วทั้งองค์นะครับกระแส สนิมแดงนะครับ พระถ้าเกิดเราไม่ได้ผ่านการ สัมผัสการใช้เนี่ยสนิมจะขึ้นทั่วทั้งองค์นะครับ นี่นะครับ